สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ กับข้าวของพี่วันนี้พี่จะมีผัดเผ็ดลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ยำไข่ต้มค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ เริ่มจากยำไข่ต้มก่อน พี่ยำเอง ลูกชิ้นปลาพี่ก็ผัดเองนะเพื่อนๆ อร่อย อยากกินแบบยำๆอะกินตอนเช้าเลย เมื่อวานพี่ไปออกกำลังกายแบบหนักๆเลยไง แล้วเย็นพี่ก็ไม่ได้กินอะไรนะ พี่กินลูกไหนอะค่ะ ลูกไหนของพี่อะค่ะ ตัวเบาเลย พี่ให้เพื่อนๆดูแบล็คเบอร์รี่ที่บ้านพี่นะคะเนี่ย ดูดิ ลูกใหญ่มากนะคะแบบ นี่ไม่ได้บำรุงอะไรนะเพื่อนๆดูดิ ลูกใหญ่นะคะ พี่เก็บมาถ้าเป็นลูกเล็กก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เล็กมากเนาะดู กุหลาบเขามันเหมือนมันเต็มที่มันก็จะแกนๆแล้วค่ะ ถ้าหมดกุหลาบพี่ก็ว่าจะปลูกแบล็คเบอร์รี่ ของพี่มีแบบมีหนามกับไม่มีหนามนะคะ พอเวลามีเองก็ไม่ได้เก็บกินหรอกเพื่อนๆ นกให้นกไปกินมา พี่ซื้อลูกชิ้นปลาของเยาวราชมาค่ะเนี่ยที่พี่แบ่งครึ่งนะคะ มันใหญ่ มันจะไม่คาว พี่ก็มีอะไรก็ใส่ๆไป มีมะเขือคืน ตอนแรกพี่ว่าจะผัดกะเพราลูกชิ้นปลา มีมะเขือคืนที่บ้านแม่ค่ะ ในตู้ก็เป็นผัดเผ็ดผัดพริกแกงเลย พี่ไม่ได้ใส่ใบมะกรูด ไม่มี เลยใส่กะเพราแทน กัดลิ้นตัวเอง อร่อย ไข่ต้ม อุ้ย <laughs> พี่ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆกินง่ายๆ มีอะไรก็ใส่ไป เผ็ด งดกินขนม ตัวบวม รสประจำ เสียงดังมาก เผ็ด เผ็ดทุกอย่าง พี่ขอโทษทีนะเพื่อนๆ ฟืดฟาดฟืดฟาดอ่ะ เผ็ดด้วยอร่อยด้วย มะเขือคืนเนี่ย แกงเผ็ด แกงป่านี่อร่อยจริงๆอ่ะ ชิ้นโตๆเลย พี่ชอบผัดแบบไม่สุกอ่ะ ไม่สุกมากอ่ะเพื่อนๆเคี้ยวหนึบๆดิ ใส่ถั่วฝักยาวไปด้วย มีอะไรก็ใส่ไง กินคนเดียว ไม่เป็นหลักการเท่าไหร่ มีอะไรใส่ไปหมดเลย เมื่อเช้าพี่ได้ปูจืดมา โลละ125 บาท ตัวเบ้อเร่อเลย พี่ซื้อมาครึ่งโล ตัวใหญ่อะตัวใหญ่มากเลย พี่ว่าจะเอามายำอะค่ะ ไม่ยำใส่มะม่วงก็เอายำแบบตำส้มตำแบบเนี้ยค่ะ ยำใส่มะม่วงเปรี้ยวแล้วก็ใส่หอมแดงแล้วอร่อย เผ็ด ช่วงนี้เน้นผักเยอะๆ ไปแอโรบิกมาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็พี่ไปเดินอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นชั่วโมงครึ่ง เหมือนร่างกายเรามันไม่ค่อยไหวอะ คือเราอ้วนขึ้นอะ น้ำหนักเราขึ้นเนื่องจากที่พี่ไปกินซิลเลอร์มาเนี่ยมันก็2 วันอะ มันก็เต็มที่อะเนาะ มันยังแบบไม่ burn ออกหมดอะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปออกกำลังกาย พี่ก็เลยแบบช่วงนี้ก็กินแบบผักแล้วกินน้อยๆหน่อยเดี๋ยววันนี้พี่จะไปวิ่งที่สนามไงคะ เมื่อวานพี่คิดว่าครูแอโรบิกวันอังคารอ่ะเขาเต้นเพลงมันมาก ทีนี้เขาไม่ได้มาค่ะ เป็นครูอีกคนนึงขึ้น แต่ก็มันไม่เท่าครูที่เขามาประจำวันอังคารนะ มาแล้วรถประจำ เพื่อนๆวัน10-20 รอบนี่พี่พูดจริงๆนะแบบเนี้ย พี่ก็ว่าพี่จะเลิกบ่นแล้ว แต่แบบผมไม่ไหวอะพี่ถึงพยายามทำคลิปเร็วๆ พี่แบบเสียสมาธิมากเลย นอกกล้องอะเสียงมันดังมากเลยอร่อย พี่ก็อยากจะทำคลิปแบบกิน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 ไม่พูดนะ แต่ก็ไม่ได้อะติดคุย เจออะไรก็อยากมาเล่าอ่ะชิ้นใหญ่ๆไปเลย อร่อย ฟุดฟาด อร่อย ลูกชิ้นปลา พี่ก็ว่าพี่ใส่ทำกับข้าวแบบ นิดเดียวมันก็เยอะ พี่เป็นคนมือเติบไงเพื่อนๆ เวลาทำกับข้าวพี่ทำเยอะ แต่เราก็อยากทำไง มันเป็นรสชาติที่เราแบบอยากกินอะ ถ้าอะไรที่มันแบบ ไม่ยุ่งยากมาก พี่มีเวลา พี่ก็จะทำอะค่ะ เผ็ดมาก แต่มันก็อร่อย ผัดเผ็ดมันก็ต้องเผ็ดแหละเนาะ ชื่อผัดเผ็ด ยำมันก็ต้องแซ่บๆอะ อร่อย ยำเองพี่ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆไม่มีอะไรกับเขาอะ หมูสับก็ไม่มี พี่เน้นผักไง เน้นเครื่องยำ ไม่ให้เน้นผักหรอก เพราะผักก็ไม่มี <laughs> อร่อย โอ้ย มะเขือยังร้อนอยู่เลย พี่ใส่พริกแกงเผ็ดไปนิดเดียวเพื่อนๆ โอ้เผ็ด พริกแกงร้านนี้เผ็ดมาก หามะเขือ มะเขือ มีไม่เยอะ แม่พี่เขาเก็บไปแจก หมด พี่ไป ก็เหลือนิดเดียวแล้วแหละ พี่ก็เลยเก็บมาหน่อย คราวที่แล้วที่พี่ทำคลิปอันนั้นเยอะ เมื่อก่อนอะ กินเผ็ดเก่ง แบบนี้ แก่แล้วไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ กินปลา อร่อย ทั้งเผ็ดทั้งร้อน พี่หามะเขือ อร่อยมะเขือ เผ็ด ฟูดฟาด อร่อย เผ็ด ฟาดฟืดฟาด พี่ก็ฟืดฟาดฟืดฟาดวันนี้มันเผ็ดจริงๆ กินผลไม้ ผลไม้ก็ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆเหมือนเดิมลูกไหน อ๋อพี่จะชิมไอ้นี่แบล็คเบอร์รี่นะ แบล็คเบอร์รี่นะเพื่อนๆพี่ล้างด้วยนะ ขอชิมลูกไหน ไม่หมดสักทีเพื่อนๆ หลายวันแล้วเนี่ย โอ้ย หลายวันแล้ว เมื่อคืนพี่ก็กินไปสาม แก้เผ็ดก่อน ซื้อมากินแบบเนี้ยไม่หมดนะ ก็ต้องบังคับตัวเอง ซื้อน้อยเกรงใจแม่ค้า เผ็ด ลูกใหญ่มากเลย ปลูกอะคุ้มเพื่อนๆ ปีกว่าเองได้กินลูกแล้ว เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลย เดี๋ยวพี่จะไปเก็บอีก เขามีสุกเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ พี่อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่ติดตามช่องเล็กๆของพี่นะคะ ทักทายพูดคุยนะคะ ผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ ที่แบบมาดูช่องของพี่นะคะ มีเวลาก็ดูนะคะ เพื่อนๆไม่เป็นไรค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ